ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก เย่เย่ตามที่สัญญากันไว้นะฮะในช่วงเบรกที่ สาม กับเบรกที่ สี่ ครับ เราจะพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะพิเศษสุดๆเลยมีฉายาว่าคิ้วต่ำนั่นเองครับ อยู่กับเราแล้วครับ คุณอนุชิตคำน้อย สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ับ
บสวัสดีครับ
ะ พี่ปั๊ม
พี่ปาล์มนี่คือเคยเจอกันแล้วใช่ไหม
ครับ
เคยเจอกันแล้ว
เคยเจอกันแล้วครับ
อ๋อ
ความจริงเขาเป็นน้องอืมแต่ว่าอยู่ที่นี่เราก็อายุเท่ากันหมดละ
อ๋อเป็นน้อง ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม
ครับพี่ปั๊มครับ
<laughs> เนียนเลย <laughs> ไม่ต้องถามก่อนเลยเพราะว่าเมื่อกี้ขนาดน้องแบมก็ยังแบบเฮ้ยคุยกันอยู่ว่าทำไมต้องคิ้วต่ำด้วย
อืม
จุดเริ่มต้นของคิ้วต่ำมันมาได้ยังไง
อืม ถ้าถ้าจุดเริ่มต้นของคำน่าจะมาจากเพื่อนแซวเมื่อก่อนว่า หัวเถิกอะไรเงี้
อ๋
เอามาเถอะ
ย ใช่แล้วก็แบบ
อ
มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยเนี่ยไม่ได้หัวเถิกนะแค่คิ้วอยู่ต่ำเฉยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
เออ
อ๋อจริงเหรอ
แบบหน้าผากมันขึ้นไปสูงแต่แบบคิ้วเราลงมาต่ำเฉยๆหน้าผากก็เลยกว้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับอ๋อเป็นแบบโจ๊กเล่นๆว่าหน้าผากเขาปกติแล้วแต่คิ้วนั่นแหละตาม
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นฉายาแต่ว่าส่วนที่มาของเพจคิวต่ำก็เหมือนเราใช้เป็นพื้นที่รวบรวมผลงานอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ก็คือเป็นเป็นที่รวบรวมผลงานรวบรวมมาให้ใครดูคะ
ตอนแรกรวบรวมเพื่อจะส่งไปหางานพิเศษทำคือแบบอยากอยากเขียนคอลัมน์อยากเขียนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าสมัครผ่านเว็บมันลำบากก็เลยแบบอ่ะใช้
ครับ
Facebook ตัวเองนี่แหละเปิดเป็นเพจขึ้นมา
จริงว่า
แล้วก็รวมไปให้อ่าไปรวมให้นิตยสารดูว่าเออผมเขียนคอลัมน์เขียนอะไรได้นะครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็สามารถดูดูลิงก์ผมได้นะครับ
ครับผม ใช่ครับลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ
มันง่าย
facebook dot com slash นี่ก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดีกว่าว่าไปนั่งถ่ายซีดีนู่นนั่นนี่โน่นก็เลย
อ่าฮะ
ใช่
ฮะโยนเข้าไปใน Facebook ทีเดียวเลย
ใช่ดูในนี้เลยครับงานผม
แล้วเป็นไงฮะเกิดอะไรขึ้นครับห้าแสนไลค์นี่คือมาได้ยังไงฮะ
ตอนแรกตั้งไว้ห้าร้อยไลค์เพราะว่า เอาส่งเพจให้เขาเขาจะรู้สึกว่ามันไม่แห้งเกินไปอะไรเงี้ยครับผมรู้สึก
อ๋อ
ก็เลยบอกช่วยไลค์หน่อยนะคะ
ว่า อ่าแบบส่งให้เพื่อนช่วยไลค์ตั้งกระทู้แบบช่วยไลค์เพจผมหน่อยนะครับอะไรเงี้ยจนได้วันสามร้อยอะไรเงี้ยอ่ารูปที่เราสแกนลงเป็นรูปจากสมุดบันทึกไงครับ
ครับ ครับ
ช่วงหลังรูปก็เริ่มหมดละ
อ๋อ
ครับ
ก็จะวาดใหม่รู้สึกว่าเอ๊ะพยายามวาดไปหรือเปล่าอ่ะก็เลยแบบอ่ะไม่สนห้าร้อยละไม่สนงานด้วยอัพไปอยากอัพก็อัพเลยครับผมก็เลยไหลเลยไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวอะแล้วจากสามร้อยวันนั้นมาเป็นห้าแสนกว่าวันนี้
จริงว่า
ยังไงอะ
มันน่าจะเป็นช่วงหลักพันนะครับที่แบบว่าอยู่ดีก็
เริ่มพีคเนอะ
เริ่มพีค
ด้วยความที่หลักการของ Facebook หรือเปล่าฮะที่มันแบบกระจายกระจายไป
ใช่ครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบคนแชร์เยอะมากจากแบบว่า
ครับ
วันละพันขึ้นไปวันละสองพันที่มันเป็นตัวแดงๆขึ้นว่าคนมากดไลค์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ครับ
พันสองพันแบบ
อ๋อ
เยอะมากจนหลักหมื่นแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นหลัก
อ๋อ โอ้โหโอ้โห
Facebook
แสน
โอ้โห
ก็ส่งอะไรมาหาเราไหม
ก็ก็กลัวนึกว่า Facebook error
มาร์คมาร์คซักเกอร์บอกว่า thank you นะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเลย
Thank you นะ for using Facebook อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวเราใช้เวลานานไหมครับกว่าจะขึ้นมาถึงห้า ห้าแสนไลค์ตอนเนี้ยฮะ
ถ้าตอนนี้ได้ประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆ
ปีกว่าเท่านั้น
ใช่ครับ
โอ้โ
เอง
ผม
ห
อ่ะปีกว่ามันเอาเอาตีซะสิบสองเดือนคือหนึ่งปีใช่ไหม
อืม
บวกอีกหกเดือนครึ่งปีเป็นสิบแปดเดือนได้ไหมประมาณนี้ได้ไหม
ประมาณนะ
อืม
สิบแปดเดือนห้าแสนไลค์อ่ะหารสิ
คือเดือนละประมาณสักสี่สี่หมื่นอะ
โห
เดือนละสี่หมื่นไลค์ขึ้นมาสี่หมื่นสี่หมื่นอย่างเงี้ย
เยอะมาก โอ
ครับผม
้แล้วเรารู้สึกยังไงคะสำหรับแบบโอ้โหถ้าเกิดเฉลี่ยแล้วเดือนเดือนละสี่หมื่นไลค์อ่ะแบบจนมาเป็นห้าแสนกว่าแบบเนี้ยผลตอบรับที่มันได้จากแค่
โอ้โห มหาศาลขนาดนี้นะ
ตั้งไว้ เค พี ไอ ห้า ห้า
ห้า
ห้าห้า
ร้อย
ร้อย
ร้อยเออ
มันทะลุ เค พี ไอ ไปเป็นแบบสิบเท่าเออร้อยเท่ามั้งอืม
อืม
ตอนแรกก็น่าจะแบบตกใจครับเพราะว่าแบบไม่เคยเพราะแค่ Facebook เราปกติเพื่อนก็ประมาณแค่พันกว่าคนใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
อ่า
แต่พอเป็นเพจเงี้ยที่จริงมันขึ้นช่วงสามเดือนแรกครับที่แบบว่าสามเดือนแรกคือสามแสนเลยครับผมก็เหมือนตกเดือนละแสนเงี้ยแล้วก็แบบว่าก็ตกใจเหมือนกันตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนกันก็เราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมคนถึงมากดไลค์เยอะ
อ่า
แล้วงั้นงั้นงั้นถามก่อนด้วยความที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าภาพการ์ตูนที่พี่วาดเนี่ยเป็นการ์ตูน
ค่ะ
ครับผม
สไตล์ไหนมันมีชื่อเรียกไหมฮะหรือว่าคือยังไงฮะ
ความจริงมันไม่มีชื่อเรียกครับมันเหมือนเราเขียนสมุดบันทึกอะครับผมชอบเขียนไดอารี่แบบเหมือนบ่นโกรธรำคาญเหนื่อยอะไรเงี้ยเขียนไดอารี่แต่ว่าเราเขียนเป็นเทคยาวไม่ได้อะสมาธิสั้นก็เลยแบบวาดเป็นรูปแทน
ครับ
อ๋อว่าเป็น
อะไรเงี้ย
อ๋อว่าเป็นรูป
รูป
ใช่ครับผม
แทนแล้วก็เป็นคำพูดออกมาอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจากสมุดบันทึกเรา
อ๋อ
ครับ
จนจนแบบพอเราไปลงเพจเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นสไตล์การที่ต้องวาดรูปแล้วก็มีคำประกอบ
อ่ะแต่ตอนแรกที่เล่ามาก็คือเหมือนกับว่าโอเคเป็นผลงานที่เรามีอยู่แล้วแล้วเรามาลงจนหมดทีนี้พอช่วงที่มันหมดแล้วแล้วเราจะเอาอะไรไปลงอย่างนี้แหละแล้วเราเอาอะไรไปลงด้วยอะไรอ่ะ
ครับ
ก็คือเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นมาเราก็คือเปลี่ยนการบันทึกของเราเป็นการวาดเลย
อ๋อ
คือคิดแล้วก็วาดวาดเมื่อก่อนจะเหมือนเมื่อก่อนเราก็จะวาดเหมือนแบบเคยตอนเรียนไหมครับที่วาดรูปครูมุมหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
อ่าฮะ
แต่พอแบบว่าอันนี้เราเปลี่ยนวิธีการบันทึกใหม่เลยเราคิดอะไรเราก็วาดเป็นรูปแทนเลย
ครับ
ว่าเป็นรูป
ไม่เขียนคำเยอะละ
อ่ะแล้วเราคิดอะไรได้ยังไง
ก็
ขอขยี้หน่อยอยากรู้ว่าไอเดียของแบบคนที่เขามีความครีเอทีฟขนาดนี้
แบบ อย่า
อ่าจริง
น่าจะแบบที่จริงครีเอทีฟน่าจะเป็นเกี่ยวกับใช้ชีวิต
ใช้
หนึ่ง
เออ
ชีวิต
วันต้องใช้ชีวิต
อย่างเช่นรูปเนี้ยฮะ
เออ
ลองอธิบายนิดนึงว่าว่ามันมีจุดเริ่มต้นยังไงฮะ
รู้สึกว่ารูปนี้ก็แบบก็เหมือนมีเรื่องเสียใจแล้วก็ร้องไห้ครับแล้วผมรู้สึกว่า
อ๋อนี่คือร้องไห้แต่ว่ามีห้าห้าห้านะมีใช่ป่ะอันนั้นคือห้าห้าห้าป่ะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเพราะผมรู้สึกว่าเวลาคนเราร้องไห้เสร็จอะแล้วลองไปส่องกระจกดูหน้าตาตอนหลังร้องไห้เสร็จเป็นหน้าตาที่ตลกที่สุด
อ๋
<laughs> จริงเออ
จริง
อ
นี่ไงยังหัวเราะมาเลยอ่ะ
<laughs> คือแบบ
เออแต่มันถูกนะ
มันเรื่องจริงนะ
ใช่เราก็เลยแบบรู้สึกอย่างนั้นจริง
เออ ค่ะและอย่างรูปนี้ล่ะคะ
ครับ
ๆรูปนี้เป็นรูปเครื่องบินกับนกครับผม
อืมมันจะบอกว่าอะไรอ่ะในคำพูด
อันนี้ผมเขียนว่าอะไรนะ
ถึงเอ๊ะอิสระที่แท้จริง
ค่ะ
คือการได้บินตามใจ
เออ
ไม่ได้
ก็คือในเรื่องของอิสระกับ
เหมือนใครอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่คือแบบว่า
freedom ทำไมมันมีไอเดียอะไรเกิดขึ้นมาต่อ
คือเหมือนเราตอนมันเป็นช่วงที่เรากำลังเติบโตจากเพจไงครับผม
อ่า
มันก็จะมีหลายๆเพจที่เติบโตขึ้นมาเงี้ย
ค่ะ
เราเกิดการเปรียบเทียบหลายๆอย่าง
ครับ
อืม
แบบเหมือนคนก็อยากให้เราแบบว่าเฮ้ยแต่ละเพจเขาพยายามแข่งกันเพื่อให้ตัวเองได้มีจุดยืนอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เรารู้สึกว่าถ้าเราไปวิ่งตามจุดยืนเหมือนคนอื่น
อ่า
เราอยากวาดเหมือนคนอื่นนะเพราะอยากได้ยอดไลค์เหมือนคนอื่นคนต้องชอบในที่เราวาดแบบแรงๆอ่ะ วาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบว่ามันไม่อิสระละ
เออ
ครับ
ทำแบบนั้นมันยิ่งใหญ่ก็จริงแต่มันไม่อิสระละก็คือ
อืมการมันเหมือนกันว่าวาดเพื่อจุดประสงค์ว่าจะให้คนมาไลค์ให้คนมาชอบเพื่อความยิ่งใหญ่
ใช่ครับก็เลย
อ่ะแล้วถ้าเราไม่เอานั้นแล้วคิ้วต่ำหรือปั๊มใช้อะไรล่ะ
เราเหมือนแบบว่าเราก็ยังเป็นเราเนี่ยอย่างน้อยถ้าวันหนึ่งคนจะต้องเบื่อก็ต้องเบื่อที่เราเป็นเราไม่ใช่เบื่อที่เราพยายามเป็นคนอื่น
อืม
อ๋อแล้วแล้วเคยเคยความคิดตันบ้างไหมครับเคยมีอารมณ์ว่าแบบว่าเฮ้ยวันนี้ต้องโพสต์แล้วแต่ยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่ โอ้บ่อยมากเลย บ่อยครับบ่อย
บ่อยใช่ไหมฮะ
มันมีช่วงหลังๆที่แบบว่าพอเราทำเพจปุ๊บงานเราก็ได้มาจากเพจครับทำภาพประกอบทำนู่นทำนี่จนเราอ่ะไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนปกติเลย
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อ
ตื่นก็สายต้องมานั่งวาดรูปเนี่ยพอมานั่งวาดปุ๊บต้องวาดลงเพจละ
เลยตันเลยไง
วาดอะไรดีอ่ะกลายเป็นการแบบเราเป็นคิดคำพูดขึ้นมาคิดนั่นคิดนี่ขึ้นมากลายแบบพอคนที่เขาดูงานเราแบบโอ้ไม่รู้สึกแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันไม่รู้สึก
เหมือน
เหมือนประดิษฐ์
มันไม่
เหมือนเขารู้ว่าปั้นเนอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ขึ้นมา ใช่ครับผม
อืมแล้วแล้วแล้วทางออกของเราคืออะไรอ่ะคือแบบเขาเข้าใจนะว่าแบบจู่ๆมันเพจมันบูมขึ้นมาก็
ทำ
ใช
ต้องมีแบบผลพลอ่ยได้จากการติดต่อ
ใช
ใช่ครับผม
งานนอกมาแล้วก็เออเราก็ต้องทำมันเนาะเพราะมันก็เป็นงานแต่ขณะเดียวกันก็ยังต้องรักษากระแสนิยมใน
่
Facebook ของเราไว้ด้วยแล้วทำยังไงอ่ะให้ไอเดียมันออกมาเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีภาพหรือว่าคำพูดที่โดนใจออกมาอยู่
ใช่ครับ ความจริงมันแบบมันมันเกิดจากความคาดหวังนะครับเราก็พยายามที่แบบว่าโอเคเอาทั้งที่แบบเป็นตัวเราอยู่
ค่ะ
ก็ถ้าตันก็ออกไปคิดงาน
ครับ
อืม
คิดทั้งที่แบบว่าเป็นยังไงเป็นกลางให้คนอื่นแบบเฮ้ยคนชอบแบบเนี้ยเราก็วาดให้แล้ววาดทั้งที่แบบว่าเราชอบแบบเนี้ย
อ
อืืม
คือมันสมดุลกันนะครับแบบไม่แบบโอ้โหตัวตนของเราแบบโอ้โหไม่ยอมอ่ะจะวาดแบบนี้จะวาดแบบ
ม
อ่าฮะอ่าฮะ
นี้ หรือไม่ก็แบบตามใจทุกคนอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับ
ค่ะ
แบบให้มันสมดุลกัน
บำรุงกันเนอะ
ค่ะ
ใช่มันก็จะโอเค
อ๋อแล้วแล้วแล้วใช้เวลาการวาดนานไหมครับ
ไม่นานครับมันวาดง่ายมากเลย
ชิ้นหนึ่ง วาดง่ายมากเลยใช่ไหม
วาดง่ายค่ะ
แต่คิดยากนะ
แต่เอกลักษณ์ของคุณคืออะไรคุณปั๊ม
คือผมเห็นถ้าเห็นถ้าให้เดาคือหมายถึงว่าเอกลักษณ์คือหมายถึงพวกตัวตุ๊กตาจะจะดูกลมๆอ้วนๆไหม
ใช่ครับเป็นตุ๊กตาไม่มีคิ้วครับเหมือนไส้กรอกเหมือนมัน
ใช่ไหมฮะ
เออ
เผาอย่างเงี้ย
เหมือนมันเผา <laughs> เหมือนไส้กรอกเออเออคล้ายๆนะฮะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เขามาถามกันเอง
<laughs> แล้วส่วนใหญ่ที่คิดเนี่ยเนื้อหาที่คิดมันเกี่ยวกับอะไรครับหรือว่าไม่ได้มี
ไม่ได้มีเป็นเป็น
เป๊ะ
ไม่มีอะไรตัว
เนื้อหาธรรมดาเลยครับรักคิดถึงหิวประชดโกรธ
ๆคือชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้
อารมณ์ของคนปกติใช่ครับผม
คือถ้าเกิดว่าปั๊มรู้สึกอะไรขึ้นมาในตอนนั้นปั๊มก็เขียนออกมาแล้วก็วาดออกมาอย่างนั้นแต่เมื่อกี้เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่แบมพูดมาก็เราก็เห็นเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะ
ไม่รู้ว่าพวกเราสองคนคิดถูกหรือเปล่าคือเรื่องของลายการ์ตูนง่ายๆลงสีง่ายๆมีอวบๆเหมือนมันเผาอย่างที่ปั๊มบอก
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่อย่างหนึ่งคือตัวของกระดาษ
<laughs>
กระดาษสีน้ำตาล
ใช่นี่เลย
อ๋อกระดาษสีน้ำตาล
ขอขออนุญาตแตะนะคะ
มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ได้ครับได้เลยครับเปิดได้เลยครับผม
อุปกรณ์ เนี่ยคืออันเนี้ยใช้มาตลอดเลยตั้งแต่มีมีนี้
ใช่ครับคือตอนแรกมันเริ่มแรกมามันเป็นเกิดจากเป็นสมุดบันทึกอะครับ
สมุดบันทึก
ค่ะ
เพราะว่าเรา
ชอบนะชอบสมุดบันทึกแบบนี้อยู่แล้วสีนี้อยู่แล้ว
อุ๊ย เราแอบเห็นผลงานของเขาแหละเราแอบดูก่อนได้ปะ
<laughs> เปิดได้ครับเราชอบสีนี้เพราะว่าเราซื้อสีขาวแล้วมันสกปรก
เขาวาดจริง
อ๋อมาสกปรกง่าย
<laughs> เราคนสกปรกใช่สกเขียนแล้วสกปรกง่ายก็เลยแบบสีน้ำตาลแล้วกัน
อ๋อ สีน้ำตาลนะฮะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราวาดในเนี้ยแล้วมันกว่าจะไปวางอยู่ใน
ใช่ครับ
Facebook เราต้องไปเข้าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างงี้ก่อนไหมคะ
ใช่ครับก็วาดเสร็จปุ๊บสแกนแล้วก็ไปลงสีในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับผม
อ
สแกนแล้วไปลงสีในคอม
ืม
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าลงสีมือใช่ไหมฮะอันนี้คือวาดโครงเฉยๆ
ใช่ วาดโครงเฉยๆครับ
อ๋อ
อื ม
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าลงสีมือได้แบบแย่มาก
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
แต่ว่าเนื้อหาเมื่อกี้เนี่ยแอบอ่านรวมถึงก็ติดตามบนแฟนเพจอยู่แล้วนะคะ เห็นว่ามันจะเหมือนกับเป็นข้อคิดที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอ่านเหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้เห็นบอกว่า <laughs> หายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน บอกว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวฉัน เอาใหม่นะ
ครับผม
อย่างเงี้ย ขอโทษนะ เปิดอย่างนี้เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ย ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวฉันเธอบินได้
อ่าฮะ
เอาใหม่นะ มันจะเป็นเนื้อหาแรงบันดาลใจตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่ครับก็เหมือนแบบอ่าเป็นเนื้อหาที่คนจะชอบถ้าถ้าแบบเนื้อหาในในเพจนะครับคนจะชอบเรื่องครอบครัว
อ่าฮะ
ความรักแล้วก็กำลังใจ
อันนี้เขาที่เห็นมาจากการ
ครอบครัวความ
ใช่ครับ
ดู
รักและกำลังใจ
เหมือนเราเข้าไปดูเพจสักเพจหนึ่งถ้าเราแบบเราเหนื่อยอย่างเงี้ยเราเห็นรูปเราก็แบบ
ครับ
มีกำลังใจอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
รูปภาพแนวประมาณเนี้ยคนจะชอบครับผม
อืม
ค่ะ แต่ว่ามันมีประโยคนึงที่เคยเห็นเหมือนกันที่เขียนตรง about page อะตอนข้างใต้ชื่อนะคะ
ครับผม
มันเขียนคำว่าบังเกิดจากการกระทำของคนคิ้วต่ำหมายความว่าไง
ที่จริง <laughs> ความหมายก็แค่แบบอ่าก็เป็นการกระทำเป็นการทำของคนหัวเถิกแค่นั้นเอง
<laughs>
ไม่แบบไม่มีอะไร <laughs> ลึกซึ้งเลย
ตลก
<laughs> การกระทำของคนหัวเธอ
หัวเธอ
เออแต่เราแค่ประดิษฐ์คำให้มันดูยาวๆเหมือนลิเก
ไม่ไม่ไม่ได้ซึ้งเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยเป็นแบบคิดว่าเป็นคนกวนไหมในในส่วนลึกของตัวเองเป็นคนกวน
ใช่บาง บางรูปก็ดูแบบประชดกวนๆเหมือนกันหลายๆรูปเงี้ยคนจะมองว่าแบบโอ้โหโลกสวยโรแมนติกอบอุ่นแต่ความจริงเราบอกว่าโอ้เราธรรมดามากเลยเราเป็นคนบ้าๆคนหนึ่งแหละ
ดูดูจากการใช้คำพูดคุณบังเกิดอย่างเงี้ย
บังเกิด
บังเกิด <laughs> เอาจริงมันคือเกิดแค่นั้นเอง
เพราะบางเกิดดูยิ่งใหญ่
อ่าฮะ
มันดูแบบ
ดูยิ่งใหญ่เนาะ
บังเกิดมันแบบโอ้โหเป็นคุณพ่อคุณแม่
เออ <laughs>
inspiration มา
ใช่ครับ
จริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบอันเนี้ยชีวิต fail ได้แต่ต้อง fight ต่อ
เออ
เก๋เนาะ คือ fail fight เอามาเล่นกัน
อ่า
ทำไมถึงคิดคำนี้ขึ้นมาได้ ตอนนั้นอยู่ใน moment ไหน
ตอนแรกแบบว่าอยู่ในโหมด fail เลย
ผมมัน fail
แล้วก็ตอนแรกเราอยากจะบอกว่า ชีวิตเลือกได้อะแบบ
ครับ
ถ้าชีวิตเลือกจะเลือก fail หรือ fight แต่รู้สึกว่ามันเลือกไม่ได้เพราะก่อนจะ
อืม
fight มันต้อง fail ก่อน เราเลยบอกว่าถ้างั้นชีวิตอะ fail ได้นะแต่ก็ต้อง fight ต่อ
ครับ
ต้องไฟแล้วถ้าเราไฟกัน
ไปกัน
<laughs> ไฟกัน
นี่ใช้ fail ได้
เนี่ยแหละอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นประโยคอย่างหนึ่งแล้วเท่าที่เราเขียนเขียนมาทั้งหมดเนี่ยเราเราได้
ครับ
แอบวิเคราะห์บ้างไหมว่าคนที่เขามาไลค์แฟนเพจของเราหรือคนที่เขามาแชร์รูปของเราเนี่ย เขาชอบอะไรในตัวเรา
เขาน่าจะชอบที่เรารู้สึกเหมือนเขา เพราะว่าถ้าเกิดเขาเหมือนกับวันนี้เขาคิดถึงใครสักคนอยู่เงี้ย
อืม
นะ
แล้วเขามาดูรูปในเพจเราอ้าวมีรูปคิดถึงนี่นะมีรูปแอบชอบนี่นะเขาก็จะชอบเพราะว่าเขาแค่รู้สึก
เหมือนเขาดูแล้วเขาสามารถลิงก์ตัวเขาหรือความรู้สึกเขากับ
อืม
ใช่
ภาพได้
ใช่ครับผม
มันก็เลยแบบเอ้ย
ที่จริงเขาใช่เขาไม่ได้สนใจคิ้วต่ำหรอกเขารู้สึกว่ารูปเนี้ยเขาแค่รู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกดีผูกพันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รู้สึกเหมือนคนคนที่กำลังวาดออกมาคือคิ้วต่ำนั่นเอง
ใช่ ใช่เขาก็แชร์ไปแบบของเขาเองครับผมื
อ มแต่มันจะมีอยู่ตรงจุดหนึ่งก็คือ
อืม
Facebook เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสื่อที่แบบ interactive อะ two way สองทางสื่อสารกันได้
อืม
เคยมีแบบแฟนแฟนๆอะในเพจเขามาอยากให้วาดอันนี้อยากให้อะไรอย่างนี้มาแบบแนะนำไอเดียขึ้นมา
มีเยอะมากครับ
เยอะมาก
ยังไงยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างอยากรู้
<laughs> น่าไอเดีย บางคนก็มาเป็นคำคมเลยอะไรเงี้ยแบบว่าแบบ
หรอ
เนี่ย พี่ครับอยากให้วาดรูปเกี่ยวกับว่าความรักอะครับผมคิดว่าความรักเขาก็เปรียบนู่นเปรียบนี่อะไรให้แล้วก็เลยบอกว่าแบบเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกแบบนั้นเดี๋ยวเราวาดให้
เออ
อ่า
นะแต่ตอนเนี้ยถ้าเราไม่รู้สึกเราวาดก็เหมือนเราแบบเราประดิษฐ์ขึ้นมา
เราเราประดิษฐ์ขึ้น
ประดิษฐ์มาปั้น
เออ
ไป
ขึ้นมานะ
วันนึงถ้าเราวาดให้แวะเข้ามาดูนะเดี๋ยวมีอะไรเงี้ยก็แบบหรือไม่ถ้าไม่เสนอไอเดียก็อาจจะเสนอให้วาดรูปแบบแบบคุณแม่อ่าข้อความมาหาว่าเนี่ยลูกจะสอบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยวาดรูปให้หน่อยได้ไหมเอาขอแนวเป็นแบบว่าอ่าสอบเข้าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรสู้ๆอะไรอย่าง
เออ
อ่
เงี้ยเออ
เอาเหรอแล้ววาดให้เขามา
า
อย่างนี้ก็วาดได้แต่เราเป็นวาดแบบกำลังใจรวมภาพรวมอย่างเงี้ย
ถ้าเขา อ๋อภาพรวมไม่ได้วาดให้เฉพาะเจาะจงบุคคล
อ่า
ใช่แบบว่า
ไม่งั้นมันก็จะแบบทุกคนมันก็ไม่ไหวนะห้าแสนกว่าคน
ใช่
<laughs>
วาดทุกวันเลย
ใช่ครับ
โอ้โหคุยกันเมามันเลยนะฮะได้ได้ได้เห็นแรงบันดาลใจได้เห็นมุมมองต่างๆนะฮะของของพี่ปั๊มนั่นเองครับเดี๋ยวพูดคุยเรื่องเรื่องท่องเที่ยวกันด้วยดีกว่าเพราะว่าหลายๆรูปเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องท่องเที่ยวบ้างไหมครับ
เยอะเลยเพราะเป็นคนชอบเที่ยวมาก
เยอะเหรอ อ่
ครับผม
ครับผม
ยก
า
ก็
ตัวอย่างให้หน่อยฮะ
อย่างอ่าช่วงแรกๆอาจจะเป็นการออกไปข้างนอกอย่างรูปเครื่องบินก็ใช่
อ๋อจริงจริงเออ
แล้ว
อ๋อ
จริงจริง
เรานั่งเครื่องบินเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ความสูงอ่ะเรารู้สึกว่าขนาดคนบนดินอ่ะพยายามมองขึ้นมาบนฟ้าอยากอยู่บนฟ้าแต่ไม่เคยรู้เลยว่าคนบนฟ้า <laughs> อยากอยู่บนดินอะไรเงี้
มองลงม
เอ
ย
า
อ
เราก็พยายามมาวาดหลายๆอย่างครับผมแต่ช่วงหลังก็จะแบบว่าพยายามเอารูปจริงมาเลย
อ่า
เอารูปจริงเราไปเที่ยวเราถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเนี่ย
เออเมื่อกี้เห็นเหมือนกันเหมือนกับมีดอกเอ่อดอกลั่นทมใช่
เมื่อกี้เห็นใช่ เป็น
ใช่อันนี้ก็
ป่ะ
อ่า
เป็นแบบรูปจริงไปเที่ยวแล้วเจอต้นไม้สวยแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปมาแล้วก็วาดทับอะ
แล้วจะสื่อว่า
อันนี้ใช่
เหรอฮะ
อันนี้รูปนี้รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกว่าแบบบางคนแค่แบบบินผ่านเราก็แบบแค่สวนกันเหมือนรักแรกพบอะไรอย่างเงี้
อื
อ
ย
มแหืม
ม
แล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ฟ้อนสลังแอนขนาดนี้
อันนี้เป็นเป็นฟ้อนต์แงนที่น่านครับผมเราก็รู้สึกว่าถ้าชีวิตล้มได้นะแต่ถ้าลุกขึ้นมาใหม่ต้องลุกให้สวย
นี่
อ่า
ก็ต้องสวยแบบพี่เขาแบบนี้
<laughs> เฮ้ยอันนี้มี
เออมันพัฒนานะ
อันนี้มีแทรกอยู่เห็นเปล่า
<laughs> ใช่ครับนี่คุณยายใช่
เออเห็นเอาเพิ่งเห็น
มันมันเผาแทรกอยู่เนี่ยตรงกลางเห็นเปล่า
น้ำมันเผาให้ไปอยู่อะไรกับคุณยายอะคะ
ก็แบบอยากให้แบบเรามีส่วนร่วมด้วยอย่างเงี้ยก็เลยวาดเข้าไปแล้วก็เป็นคุณยายฟ้อนแล้วก็เลยบอกว่าอ่ามิตรภาพไม่มีวันแก่เนาะอะไร
<laughs>
อ๋
เงี้ย
อ๋อไหนมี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 เขียนไว้ไหมฮะว่า
อ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เขียนลงไปในรูปครับก็เขียนบนแค
มิตรภาพไม่มีวันแก่อ๋อไม่ได้เขียนเอาไว้
เป็นตรงแคปชั่นใช่ไหม
ปชั่น
ครับผมอืม
แล้วอย่างนี้ล่ะต้นมะพร้าว
อันนี้เป็นช่วงที่แบบว่าแกว่งเท้าหาสุขอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่แบบเราอยากเที่ยวมาก
ค่ะ
มันช่วงแรกมีมีอาถรรพ์อยู่อย่างหนึ่งคือว่าวาดรูปอันไหนอ่ะจะได้ไปเลยทันที
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้คือวาดไปไหนฮะนั่นอ่ะ
อยากไปทะเลมากก็เลยวาดขึ้นมาแล้วก็ไปแท็กเพื่อนๆว่าอยากไปเที่ยวอ่ะคืนนั้นไปเที่ยวกันเลยเพราะว่า
<laughs> ไปเที่ยวกันเลยคืน
ทุก
มีเพื่อน
นั้นด้วย
คนไปหมด
อยากไปอะไรเงี้ย
เออ
วาดรูปภูเขาก็ได้ไปเลยอะไรเงี้ย
เออมันเหมือนกับเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ปัดปุกกะปะอะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้ดอกลั่นทมปะอ่า
อันนี้ใช่ครับผม
เฮ้ยอันนั้นคือ เหี่ยวลงเรื่อยๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ
หมายถึงแบบค่อยๆค่อยๆเหี่ยว
นี่คือเซตเองเลยคือเก็บดอกไม้มา
ใช่ก็เก็บดอกไม้ที่มันอยู่มาวางเรียงแล้วก็ถ่าย
ณโมเมนต์นั้นนะคิดอะไรอยู่
ก็แค่รู้สึกว่าแบบอ่าสังขารมันเป็นไปอย่างเงี้ย
โลโล
ใช่ <laughs> ง่ายๆเลย
นี่ปั๊มเธอเพิ่งยี่สิบสี่เองเธอคิดถึงสังขารแล้วเหรอเธอว่าฉันเป็นดอกไม้ดอกที่เท่าไหร่นะบนนั้นน่ะ
<laughs> เออนั่นน่ะ
<laughs>
อยู่
สินะ
เธอคงเป็นดอกแรกอ๋ออยู่บนต้นนะดีไม่เป็นดอกขวาสุด
บนต้นอะอยู่บนต้นอยู่บนต้น
<laughs> อยู่บนต้นอยู่บนต้นเออนะเอาเราพูดถึงรูปที่ชอบมากที่สุด ดีกว่าฮะ มีไหมครับ เยอะแยะมากมายแน่เลย
ที่ใช่รูปที่ชอบมีเยอะครับแต่รูปที่คนจะพูดถึงช่วงที่แบบว่าคนพูดถึงเยอะก็จะเป็นรูปอย่างที่บอกเป็นรูปจิ๊กซอว์
ครับ
จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์ที่บอกว่าจิ๊กซอว์อ่าไม่เหมือนกันเงี้ยเหมือนเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์มันไม่ลงล็อกกัน
ว์ อ่า
ครับ
แล้วก็บอกว่าคนไม่ใช่ต่อไงก็ไม่ติดอย่างเงี้ย
ถูกคำประโยคนี้ดังมาก
แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบบูมไปเลย
บูมไปเลยคนที่ไม่ใช่ต่อยังไงก็ไม่ติด แล้วรูปนั้นนะคะเป็นรูปจิ๊กซอว์ที่อย่างเงี้ย แต่มันไม่ มันไม่เข้าหากัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่เป็นล็อกเดียวกันนะ แต่มันจะเป็นอย่างเงี้ยวาง
ใช่วางไงก็ไม่ติด
เราก็เห็นรูปนั้นมาก่อนแล้วมันเป็นรูปที่สะเทือนจิตใจมากเพราะช่วงนั้นเป็นรูปที่กำลังดราม่า
สะเทือนใจอ๋อ <chuckles>
รอเล่น
อ๋อ
ไม่แต่ก็เชื่อว่ามีคนรู้สึกแบบเราไงแล้วมันก็เลยถูกแชร์ออกไปใช่ไหมคะ
อะ ฮะๆ อา ๆ
ทั้งหมดเคยนับไหมว่าตั้งแต่เปิดแฟนเพจมา หรือว่าเอาตั้งแต่สะสมผลงานมา มีรูปที่วาดแล้วได้กี่รูป
ไม่เคยนับครับ
กลับไปนับด้วยนะ
ได้
นั่นน่ะสิครับ
เป็นคำถามยากคำถามเนี้ยแล้วต้องมีคนถามอีกแน่นอน
จริง
ใช่
เฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ดูจากไอ้
ว่าเกินร้อยอ่ะ
วิวไง one off เท่าไร อย่างงี้ไง ใช่เปล่า มันก็จะมีเขียนอยู่เปล่าครับ หมายถึงรูปที่เราอัป อย่างเงี้ย
ในสถิติมันจะมีบอกมาว่าเราโพสแต่มันไม่นับไม่ได้เพราะมันมีแคปชั่นกับตัวของ
จำไม่ได้
อ๋อประมาณ
ใช่
ค่ะ
คร่าว ๆ ไหมครับ
คิดว่าเกิน
น่าจะแบบ
หลักหลักร้อย
หลักร้อยหลายร้อยรูปเหมือนกันสี่ห้าร้อยไม่แน่ใจ
หลักร้อย
วันนี้กลับไปนับนะ
ได้ฮะ
แล้วลองดูแล้วเราเราจะขอบคุณเรามากเลยที่เราถามคำถามนี้เพราะว่าไม่เคยนับเลย
ไม่ได้นอนแน่เลย เออ
<laughs> เราไม่เคย
ใช่ไหม
เออ
นับจริงๆครับ
แล้วก็จะได้แรงบันดาลใจใหม่ด้วยนะครับ
เออลองกลับไปนับดูนะ
ในการวาดรูปด้วย <chuckles>
เออ ค่ะทีนี้ในเรื่องของแบบสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเวลาเราไปที่ไหนอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเราเราประทับใจอะไร แล้วมันมีส่วนช่วยในการสร้างผลงานของเรายังไงบ้าง
คือเรารู้สึกว่าเวลาไปเที่ยวไหนสักที่นะครับแบบถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเราอยากไปเที่ยวเราต้องทิ้งทุกอย่างที่เป็นคนเมืองไว้กรุงเทพ คือเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวแบบไม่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 สบายครับชอบแบบว่าไม่เคยวางแผนเที่ยวเลยไปกับเพื่อนก็คือนั่งรถออกไปเลย
ไปเลย
เหรอ
ไปหาโรงแรมกันข้างหน้าไปหาที่พักกันข้างหน้า
จริงเปล่า
เสื้อผ้าก็ไปซื้อข้างหน้า
ใช่โอ้ยไม่
<laughs> เตรียม
เดี๋ยว
เตรียมไปนิดหนึ่งนะ
จะว่าจะ
อ๋อเตรียมไป
เตรียมไปนิดหนึ่งนะ
ไปนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเงินกินไม่พอใช่ครับผม
อ๋อก็นึกว่าไม่วางแผนอะไรอ๋อ
<laughs> แล้ว แล้ว ทำไมถึงชอบแบบนั้น หรือว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ?
เพราะรู้สึกว่า มันมันสนุกดีมันแบบเวลามันเจอปัญหาบางทีเราไปเที่ยวเนี่ยไปรีสอร์ทเนี่ยเขาแบบในป่าเลยสวยมากเขาแบบไม่ให้นอนอ่ะ
ครับ
ไม่ให้นอนห้าคนไม่ให้นอนต้องนอนสามคนเงี้ย
อ่ะเราไปนอนไหน
ก็เลยแบบโอเคก็เราก็อ่าหยิ่งอยู่เหมือนกันก็เลยลงมาเลยแล้วก็ไปเจอหมู่บ้านหมู่บ้านชาวบ้านครับมีโฮมสเตย์อยู่
ครับ
ที่ไหนคะเราจังหวัดไหน
อันนี้ที่เชียงรายครับผม
ที่เชียงราย
เชียงราย
อ่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเมี่ยงอะไรสักอย่างแบบว่ามีไร่ชามีอะไรเงี้ยโฮมสเตย์อยู่ แล้วก็พอมาเจอปุ๊บเรารู้สึกว่าว่าเอ้ยราคาก็ถูก
ครับ
ชาวบ้านก็น่ารักอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่านี่แหละถ้าเกิดเราถ้าเราวางแผนมาแล้วก็ได้เจอความ
อะฮะ เออ
perfect เสน่ห์ของความไม่ perfect มันคือตรงเนี้ยเราจะเจอสิ่งที่
โอ้โฮ
โอ้ยคมมากวันนี้เราได้คำคมอีกแล้วนะ
ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่
เสน่ห์ของความไม่ perfect ก็คือ
อา
เราจะเจอสิ่งที่ดี
เราคือจีสิ่งที่ดีอ่ะเดี๋ยวเราจดก่อน
<laughs> แย่งของเขา
คำพูดนี้ยังไม่ได้ลงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้เรา
เดี๋ยวพักอ่ะไม่ได้ละ
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ซึ่งกำลังจะขโมยลงอินสตาแกรมฉันเลย
<laughs> เออ อะก็ให้เครดิตนิดหนึ่งหน่อยแล้วกันนะ
แหม่
<laughs> ครับผม อะ สุดท้ายแล้วอยาก อยากฝากอะไรถึง ถึงคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับ
ก็ความจริงแล้วอยากฝากถึงเรื่อง การทำตามความฝันละกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แบบทุกคนมีความฝันอะไรเงี้ยแต่แบบแค่เราไม่ไม่ได้ลงไม่ได้ลงมือทำจนแบบเราก็ ที่จริงผมก็มีความฝันหลายก้อนที่ยังไม่ได้ลงมือทำ
ค่ะ
ครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยเราได้ลงมือทำไปก้อนหนึ่งที่แบบเป็นนักวาดภาพการ์ตูนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็สำเร็จได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเลยแบบคนที่อยากทำทำเหอะมันมันไม่ยากอะไรเลยแค่ทำเราอย่าไปคิดว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอกแค่ทำอ่ะความฝันมันก็น่าจะดีใจละว่าเออเราทำเพื่อมันแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เหมือนกับก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
ใช่ครับผม
ตอนนั้นเคยทำงานประจำ เบื่อกับตัวเอง
ทำงานประจำ ใช่ครับเพราะเรารู้สึกว่าช่วงเรียนเป็นช่วงที่แบบโอ้โหความฝันเป็นอะไรที่แบบ
สนุกมากเลยอ่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่แล้วจบออกมาเราได้แบบ
นู่นนั่นนี่โน่น
เราต้องเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าชีวิตจริงอะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราเราอ่า
มด
มด
เหมือนมดเลยเนาะ
<laughs> เป็นมดตัวเล็กๆตัวหนึ่งในโลก
อ่าฮะ
แล้วเราเชื่อว่าโดนนะ
ใบนี้อะไรเงี้ย
เพราะว่าทีมงานเราหัวเราะกันอยู่ตอนนี้ แล้วเราโดนใจกันมาก เอางี้ดีกว่า ไหนๆเนาะแบมเนาะ
ใช่ใช่ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ให้วาดรูปสดให้ดูเลย
ใช่เพราะว่าไหนๆมาที่รายการของเรา
ได้ครับ
ใช่ครับ
แล้ว ณ โมเมนต์แบบนี้
<laughs>
คิ้วต่ำ นึกถึงอะไรคะ อยากให้วาดหน่อย เรามีเวลาให้เนาะ เรามีเวลาให้
มีเวลาให้ครับเชิญเลยครับ
โอเค
ระหว่างนี้ทำอะไรกันดีแบม
อ้าวยังนะครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ระหว่างอ่ะเขาวาดวาดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่วาดอะไรครับวาดอะไรฮะ
ระหว่างนี้เราทำอะไรกันดีแบม
เรานั่งเป็นแบบไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเขาวาดเรื่อง <laughs> ฉันจดก่อน
<laughs> เราจะได้เห็นมันเผาสองตัวอยู่
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
<laughs> อะไรนะความไม่
ความไม่ perfect
เราจะเจอ
ใช่ปะ เราจะเจอสิ่งที่ดี อาจจะทำให้เราเจอสิ่งที่ดี
จริงเหรอ มันคมกว่านี้ป่ะ
ก็ไม่มีอะไรที่ perfect ในโลกเนาะ
ใช่ถูกต้อง
<laughs> เราก็คุยกันไปเรื่อยๆคุณผู้ชม
<laughs>
<laughs> เราจะเจอสิ่งที่ดี
ใช่ครับ นี่คือขโมยอยู่หน้ากล้องเลยนะเนี่ยจดหน้ากล้องเลยนะ
จดจริงจังเลยนี่ ได้ดูเลยว่าจดจริงๆ แต่อายอายลายมือ
<laughs> อะไรไหม
อายลายมือมาก
<laughs> ได้อ่ะเดี๋ยวให้
ฮะ เขาให้วาดให้คนละรูป
ใช่สองรูปเลย
ให้เราวาด ให้เราวาดเอง
ให้เรา ให้เราวาดเองโอ้โหผมนี่
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้งานเข้าแล้วนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าทีมงานนะคะ
ครับผม
บอกว่าระหว่างรอคุณคิ้วต่ำนะคะกำลังวาดรูปจากแรงบันดาลใจจาก
ครับ
ที่กันได้จากการมาออกรายการของเราในวันนี้ก็อยากจะให้
ครับ
ที ซี แบม นะคะ แล้วก็ ที ซี ชลลี่นะคะ วาดรูปที่กำลังรู้สึกอยู่ในใจตอนนี้ค่ะ อะล่ะ ขนจังเลย อะล่ะ เงียบเลยตอนนี้นะคะ ตอนนี้ dead air ของเราไม่ใช่อะไรนะ คุณผู้ชม
คิดไม่ออก
เรากำลังคิดอยู่ เออ เอาล่ะ แบม พี่เสร็จแล้วนะแบม
เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย ฉันเขียนผิดอะตายแล้ว ฉันอยากได้ลิควิดจังเลยอะ เอาแบมพี่ได้แล้วนะแบม
แบบได้แล้วเหมือนกัน
อ่ะไหนของแบมโชว์พี่ก่อน
พร้อมสโลแกนด้วยนะ
ได้ฉันมีแล้วฉันมี quote
มีสโลแกนเหรอ นี่นี่เธอเอาอันที่จดเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันคิดเอง
อ๋อเหรอ
ไหนดูหน่อยแบมอย่าเติมมันหมดเวลาแล้วแบม
<laughs> ยังไม่มีสโลแกนอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
อ่ะอ่ะแบมเขียนก่อนไหม
อันนี้อันนี้
ไหนอ่ะ
ซูมซูมเข้ามา
อ่ะซูมซูมซูมรูป คืออะไรอ่ะแบม
ก็เป็น
เหมือนตัว Despicable Me เลยแบม
เอาจริงเหรอไม่แต่แต่คือแรงบันดาลใจของผมนะคือผมรู้สึกมีความสุข
อืม
happy ตอนนี้ก็เลยวาดหน้ายิ้ม
หน้ายิ้ม
แล้วก็เพื่อที่จะอ่ะอ่ะลอกพี่ปั๊มหน่อยก็เลยมีเป็นเป็นตัวนี่นี่คุณเติมเหรอคุณเติมอะไรอ่ะคุณเติมอะไรอ่ะ
เปล่าฉันเขียนให้ชัดฉันเขียนให้ชัด
<laughs> นี่มีเติมบอกค่ะเพราะว่า
แบมเธอจับผิดฉันเหรอ
<laughs> เออก็หน้าตาเหมือนดิสก็มีใช่คือจริงๆแล้วเป็นตัวมันเผาแบบที่พี่ปั๊มชอบวาดเนี่ยแหละ
อ๋อ มันเผาเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมแค่รู้สึกว่าชีวิตมันก็
โอเคอุ้ยผ่านไปแล้วหนึ่ง
สดใสมีความสุขนั่นแหละเป็นไงของคุณเป็นไง
อ๋อ อ้าวนึกว่าลืมแล้วสับเปลี่ยนเรื่องยากเหรอ
ยังไม่ยังไม่ลืมยังไม่ลืม
อายจังเลย
เฮ้ย
นี่
ให้ใครอ่ะ
นี่เราเขียนว่า หาความทุกข์สะกิดให้ได้ เพราะเรามองว่าในใจของคนเราเนี่ยนะคะเวลาเราทุกข์เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ถ้าเรายังมองหาปัญหาหรือมองหาความทุกข์ของตัวเราเองไม่เจอ
ครับ
เราก็จะไม่สามารถหายทุกข์ได้
อืม
ถ้าเราเจอปัญหาเราเจอความทุกข์ของเรา
ครับ
เหมือนกับจุดจุดนี้
อืม
ถ้าเราสะกิดมันออกไปให้ได้
แค่นี้เอง
เราก็จะมีความสุขค่ะ
คือนี่สุดยอด <laughs> ซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็เป็นจุดๆเล็กๆถูกป่ะ
ใช่
มันก็เป็นเรื่องสิวๆอ่ะสะกิดให้ออกใช่ไหม
ถูก สะกิดให้ออกบางคนมองว่าอุ๊ยปัญหามันเป็นปัญหาเต็มแบบใหญ่คับหัวใจความจริงแล้วเนี่ย
ครับ อ่า แค่นี้เอง
ปัญหาเออแค่นี้เอง
อืมสุดยอดสุดยอดตอนนี้
นะคะ อย่าลืมมากดไลค์นะเดี๋ยวลงอินสตาแกรม
<laughs> ตอนนี้พี่ปั๊มเงียบเลยนะฮะ
พี่ปั๊ม
พี่ปั๊มสัมภาษณ์นิดนึงเป็นไง
ครับผม
นี่พี่ปั๊มดูเดี๋ยวนะคะดูเขาวาดด้วยความแบบเกรี้ยวกราดกดเก็บกดอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเราไปทำอะไรให้ไม่นะไม่ใช่ใช่
ครับตอนนี้
อ่าเสร็จแล้วครับผม
ไหม ไหนไหนเขาเขา
กี่ลูกครับเนี่ยโอ้โหดูเยอะ
เออ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะฉันมีมันเผาเป็นของฉันแล้ว
อันนี้ เสร็จแล้ว
ไหนคะ
อันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับท่องเที่ยวรายการท่องเที่ยวอะไรครับ
ค่ะ อ๋อเป็นภูเขาต้นไม
ครับ
ใช่ครับเพราะ
้
ว้าวสวยแล้วเหมือน
ว่าคิดว่ารายการท่องเที่ยวเหมือนเหมือนรายการอาหาร
ใช่เหมือนอยู่ในถาดเหมือนอยู่ในจานเนอะ
อ๋อเหรอ
แค่เหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนเราเสิร์ฟอะไรทุกอย่างไปเงี้ย
ครับ
อ๋อ คุณรู้ไหมคุณคิ้วต่ำว่าดิฉันคิดถึงอะไร
<laughs> คิดอะไรครับ
ถาดบอนไซ
ถาดบอนไซ
ใช่ไหมตอนเด็กๆจัดสวนสวนในถาด
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เป็นการเสิร์ฟสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่นะฮะ เป็นการเสิร์ฟสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
อ๋อฉันคิดไปนู่น
ให้ดูเงี้ยแต่แบบว่าเรามีกระจกกั้นอยู่
ครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
แล้วแบบเวลาเราดูปุ๊บเงี้ยเหมือนเราดูรายการอาหารเราก็อยากกิน
อืม
ดูรายการท่องเที่ยวเราก็อยากเที่ยว
อ๋อ
แล้วก็เลยเขียนแค่ว่าแบบ หันหลังแล้วก็ก้าวออกไป
อ๋อ เหมือนคุณกำลังบอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังเสิร์ฟเรื่องราวดีๆสถานที่ท่องเที่ยวคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
แต่ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เหมือนกับมีจอโทรทัศน์เนี่ยกั้นอยู่ ถูกปะ
ฉะนั้นวิธีเดียวที่อยากไปที่นั่นก็คือหันหลังแล้วก้าวออกไปเที่ยวซะ
ผ่านไหลก้าวไปนั่นมันน้ำมัน
ครับผม
ขมมากเลยอะ
สุดยอด ผมนึกว่ากะจะก้าวเข้าไปในทีวีไปเลยนะ แต่ไปตรงนั้นเลยดีกว่า
ไม่ไม่ใช่ว่าจูออน
<laughs> มาจูออนละ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะรูปต่อไปฮะ
ไอ้เป็นรูปดีเจ
นี่ลูกต่อกันเหรออ๋อนี่อะไรอ่ะนี่นี่มันเผาแบมเหรอ
อ๋อนี่แบมเหรอ
นี่ไม่ใช่ครับแบมอยู่นี่ครับ
เอาแบมอยู่นี่เขามีแบมเป็นแบมด้ว้
โอ
ย
ย น่ารักอ่ะ
น่ารักเลยฉันต้องขอลงไปหน่อยนะ
แล้วผมผมมีมีมีความเป็นคิ้วต่ำอยู่ด้วยนะใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะคุณคิ้วหาย
ใช่ไหม
ไม่มี
คุณอย่า
อ๋อผม
คิ้ว
คุณคิ้วต่ำคุณไม่มีคิ้วเลย
คิ้วหายเออใช่ ใช่
คุณไม่มีคิ้วเลย
ผมลงมาก็เจอตาเลยอ่า
ได้
อ่า
แล้วพี่ชลลี่ล่ะฮะ
ครับ นี่ครับ
โอ้ยวันนี้ว่าพี่หัวเถิกเหรอ ดูแบบพี่จังมากเลย
นี่ไงก็เรามีความคิ้วต่ำเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดตบมือให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดอ่ะสุดท้ายครับอยากให้ฝากผลงานครับ สามารถติดตามผลงานได้ที่ไหนบ้างครับผม
ก็ที่แฟนเพจ Facebook เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
คิ้วต่ำ Instagram คิ้วต่ำเหมือนกันครับ
คิ้วต่ำแบบ
นี่สะกด
เคไอ ดับเบิลยู ที ยู เอ็ม นี้เลยนะ
ใช่ครับผมนี่เลยครับ
นะคะก็เข้าไปตามได้เดี๋ยววันนี้ขอเนี่ยถ่ายรูปแล้วลง Instagram เลยนะเดี๋ยวจะแท็กไปเลย
ได้เลยครับผม <laughs> ได้ครับ
ดีครับดีครับ
เอาล่ะใครอยากได้ inspiration ดีๆแบบนี้นะคะก็ลองไป follow นะคะหรือไปกดไลค์ที่แฟนเพจของคิ้วต่ำกันได้นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ค่ะขอบคุณคิ้วต่ำมากที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ได้ครับ
ชีวิตของคนเรามันมีอะไรให้ทำอีกเยอะโดยเฉพาะการทำตามความฝันและความฝันนั้นมันเป็นจริงนะคะขอบคุณ
ได้ครับ
จริงครับขอบคุณ
มากๆเลย
ขอบคุณมาก
มากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอด สุดยอด อ่ะ ใครที่อยากตามหาความฝันตามหารางวัลนะฮะ ได้เวลาของคุณแล้วครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม นะฮะ เบรกหน้าเราแจกกันแน่นอน เตรียมโทรศัพท์ไว้ให้ดี พักสักครู่ครับ